ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาก็เบาๆครับ อยู่ในเกณฑ์หลักสิบหลักร้อยครับ มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับของเดือนธันวาคมนะครับ วันนี้ก็ไปรษณีย์เปิดทำการนะครับ สามารถจัดส่งได้แล้วนะครับ ค่าจัดส่งก็เหมาเหมาห้าสิบ บาทครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก็มีปลายทาง service ให้นะครับ เก็บปลายทางครับ ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ค่าจะส่งปลายทางก็เหมาเหมาเจ็ดสิบ บาทครับ วันนี้ใครที่มียอดอยู่ก็สามารถ F ต่อได้ครับ ค่าจะส่งก็เหมาเหมาห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ มีมียอดจะส่งอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆครับนี่ หน้าไม้สวยๆราคา สี่สิบ บาทครับนี่หน้าไม้สวยทั้งนั้นครับ คัดมาวันนี้ครับ อันนี้เป็นพรหมพิมานครับ เริ่มจากกระถางแรกครับพรหมพิมานครับ กระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับนี่ ราคาไม่แพงครับนี่ราคากระถางละสี่สิบ บาทครับ กระถางที่หนึ่งครับพรหมพิมานครับ กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับสี่สิบ บาทครับ กระถางที่สองนะครับสี่สิบ บาทกระถางที่สามนะครับมีทั้งหมดสามกระถางนะครับนี่พรหมพิมานนะครับหน้าไม้สวยมากครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับป้ายสวยนะครับนี่ไม้ไซส์กระถางสี่นะครับราคากระถางละสี่สิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบ บาทกระถางที่สองครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละสี่สิบ บาทครับราคาไม่แพงครับหน้าไม้สวยๆครับเอามาต่อทางนี้ครับนี่อสงไขยนะครับนี่ไม้ล้นกระถางสี่มาแล้วครับนี่ราคากระถางละสี่สิบ บาทเองครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบ บาทครับอสงไขยครับมีกระถางที่สองนะครับนี่อันนี้น่าจะมีไม้ด่างเลยครับไม่ทราบชื่อนะครับนี่อสงไขยนะครับกระถางที่สองนะครับนี่มีสองกระถางนะครับราคากระถางละสี่สิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทวาสุวรรณนะครับนี่ไม้ใช้กระถางสี่นะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเทวาสุวรรณนะครับสี่สิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนพเก้าครับก็สี่สิบ บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับนี่สี่สิบ บาทครับราคาไม่แพงนะครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับนี่เป็นไม้เก่าๆเราครับนี่ไม้ชิ้นผ่าผมนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับกระดูกสวยนะครับเลี้ยงนอกตู้เลยครับนี่สี่สิบ บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับอันนี้เป็นไม้กระสีนะครับเนี่ยพรนารายณ์นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ไม้สวยนะครับนี่มีกระถางเดียวครับพรนารายณ์ครับสี่สิบ บาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นชมพูทวีปนะครับนี่ ป้ายสวยเหมือนกันครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับนี่รถใหม่มาป้ายสวยครับสี่สิบบาทกระถางที่หนึ่งครับ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่ราคาไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้มีกระถางเดียวนะครับนี่ กาคาบพริกนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับกาคาบพริกนะครับ มีอยู่กระถางเดียวนะครับนี่สี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่วันนี้ผมคัดหน้าไม้มาสวยๆงั้นนะครับ ทองสยามนะครับนี่ดูหน้าไม้ได้นะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทครับ ไม้ไซส์กำลังโตเลยครับนี่มาหน้าไม้ก็เปิดมาสวยครับสี่สิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับสี่สิบบาทครับ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับทองสยามนะครับนี่ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับสี่สิบบาทกระถางที่สามนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคาไม่แพงครับสี่สิบบาทเองครับ อ่าต้นนี้จะหน้าไม้จะแพงๆหน่อยครับนี่สี่สิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับนี่ทองสยามนะครับมีทั้งหมดสี่กระถางครับ นี่ครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยนะครับ สวยทั้งสี่กระถางเลยครับหน้าไม้สวยมากครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับ สี่สิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยครับ สี่สิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับสี่สิบบาทก็มีประมาณแค่นี้นะครับนี่ราคาสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวมาต่อทางนี้ครับ <coughs> อันนี้จะเป็นไม้มีชื่อหน่อยครับ ไม้ไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ ราคาก็มีหลักสิบหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับนี่ เริ่มจากนี่ครับ อันนี้เป็นหอคำหลวงนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ หอคำหลวงเป็นไม้ที่สวยนะครับนี่ ช่วงนี้แต่บ้านผมแดดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยจะสีจะไม่ค่อยชัดมากนะครับเนี่ยแต่ก็สวยนะครับ หอคำหลวงเป็นไม้ที่สวยนะครับนี่ ราคากระถางละแปดสิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งนะครับ แปดสิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่แปดสิบบาทเองครับนี่ ราคาไม่แพงครับไม้ไซส์กระถางห้านะครับแปดสิบบาทกระถางที่สองนะครับนี่ดูได้ครับนี่สวยๆเลยครับ หอคำหลวงนะครับเนี่ยสวยมากครับ ราคาไม่แพงครับแปดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นซันชายเดย์นะครับนี่ ซันชายเดย์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ แปดสิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ไม้ด่างนะครับนี่ต้องคนเลี้ยงเป็นหน่อยนะครับนี่สวยนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ นี่ครับราคาอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับไม้ด่างนะครับนี่สวยนะครับไม้ป้ายไม้ด่างนะครับนี่ ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับเจ็ดสิบบาทเองครับ กระถางที่สองนะครับนี่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเป็นไม้ใบหนานะครับเนี่ยเสียยากเลยครับนี่ เป็นถ้าเกิดเป็นไม้ใบบางจะช้ำน้ำจะเสียง่ายนะครับอันนี้เป็นใบหนานะครับ ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทเองครับหน้าไม้สวยๆครับกระถางที่สองนะครับนี่ เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ด่างป้ายนะครับสวยครับเจ็ดสิบบาทเองครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับนี่ ลูกไม้หลากสีนะครับสวยๆนะครับนี่ก็ขอราคาแปดสิบบาทครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่แปดสิบบาทครับ เป็นลูกไม้นะครับนี่หน้าไม้สวยครับแปดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่ ดูได้นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ไม้อัพกระถางห้าไปเลี้ยงต่อได้เลยครับนี่ราคาไม่แพงครับขอราคาแปดสิบบาทครับศิลาหุ้มทองครับ หน้าสวยๆราคาเบาๆนะครับนี่แปดสิบบาทนะครับ ออปติมัส โอเคนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเดชชัยศรีนะครับนี่อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทเหมือนกันครับนี่ ไม้ไซส์กระถางห้าครับไม้หายากครับแปดสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงครับเป็นหน้าแผงนะครับนี่ ได้แค่ได้แค่ไม่กี่กระถางครับนี่หน้าไม้สวยๆอันนี้ขอราคานิดนึงนะครับนี่ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับปีศาจแดงครับเป็นหน้าแผงนะครับนี่ ไม้ไซส์กระถางห้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนี่ราคาไม่แพงครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นคุณพระนะครับเป็นหน้าแผงเขานะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับไม้ไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นไม้แรงเขาที่ว่ายังพอได้อยู่นะครับนี่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสองกระถางนะครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ลูกไม้ ลูกไม้ดารุมะนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่ไม่ใช่ดารุมะครับแต่เป็นลูกไม้นะครับเป็น แม่เป็นดารุมะนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นฮาร์ดบีทนะครับนี่ ไม้ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับขอราคาแปดสิบบาทครับนี่ฮาร์ดบีทครับเป็นไม้ใหญ่แล้วครับแปดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าจันเพนนะครับเป็นไม้ใหญ่ไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับนี่ ไม้ใหญ่ครับล้นกระถางห้าแล้วครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับเจ้าจันเพนนะครับ ราคาไม่แพงครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นมณีจันทร์นะครับนี่สีสันมาแล้วครับนี่สามใบ สองใบหนึ่งหลอดนะครับนี่อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับ อ่าเนี่ยมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้เก่าๆครับไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ อ่าอันนี้ยังอยู่ในไซส์กระถางสี่นะครับเนี่ยไปอัพกระถางเอานะครับนางมนโทนะครับนี่ อันนี้ขอราคาหกสิบบาทครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับไม้เก่าๆแล้วครับหกสิบบาทครับนางมนโทนะครับ อันนี้เป็นด่างเกยชัยนะครับนี่อันนี้ก็ขอราคาหกสิบบาทครับไม้ไซส์กระถางสี่นะครับไปอัพกระถางเอานะครับหกสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ไม้ใหญ่มากนะครับนี่สวยนะครับนี่ อันนี้จังหวัดบึงกาฬนะครับเนี่ยผมได้มาในจังหวัดบึงกาฬครับเป็นไม้ใหญ่ไซส์กระถางห้านะครับแต่ล้นกระถางห้า อันนี้ขอราคาเบาๆครับจังหวัดบึงกาฬนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นนางวิชุดานะครับนี่ไม้เก่าๆแล้วครับวิชุดานะครับนี่ขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับไม้ใหญ่ๆไซส์กระถางห้าเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับเนี่ยใครชอบลูกไม้ใบหอกนะครับ ใบไผ่ใบหอกครับเป็นลูกไม้นะครับแหมเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับ อันนี้เป็นชมพูพานนะครับชมพูพานคลองเมืองนะครับนี่ ไม้ไซส์กระถางห้าครับเป็นไม้ใหญ่นะครับนี่ขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นชินบัญชรนะครับนี่ไม้เก่าๆเราครับกัดสีสวยนะครับสีเข้มๆนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้ชายชนนะครับเนี่ยไม้กัดสีนะครับนี่สวยนะครับลูกไม้ชายชนนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับแปดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น พันดาวนะครับเป็นไม้ใหญ่เลยนะครับนี่สวยนะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับนี่ไม้ไซส์กระถางห้าครับเก้าสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นผีตาโขนนะครับแหมเป็นบอนกาบนะครับป้ายนะครับสวยนะครับนี่ ขอราคาแปดสิบบาทครับผีตาโขนนะครับ บอนกาบนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นบอนกาบอีกอย่างนะครับ อันนี้เขาขอราคาแปดสิบบาทครับนี่ แปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นบอนกาบครับบอนกาบมีสามกระถางครับอันนี้เป็นศึกษาคอนะครับนี่เป็นบอนกาบนะครับกาบป้ายด้วยครับสวยนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับอันนี้เป็นปราสาททองนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับไม้เก่าๆแล้วครับนี่ เลี้ยงนอกตู้ได้ครับขอราคาแปดสิบบาทครับเป็นไม้ใหญ่เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะครับ อ่ามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ใบ ใบยาวๆนะครับหงดารุณนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ ไม้ไซส์กระถางห้านะครับเป็นไม้ใหญ่แล้วนะครับนี่สวยนะครับหงดารุณครับกัดสีมาแล้วครับขอราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบไผ่นะครับนี่สีเขียวๆนะครับนี่ สวยนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับไม้ไซส์กระถางห้าอัพกระถางเรียบร้อยครับแปดสิบบาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นสายไม้เก่านะครับนี่เพชรพันล้านนะครับนี่สีกำลังมาแล้วครับนี่หลายต้นนะครับนี่ ไม้ไซส์กระถางห้าครับขอราคาแปดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับแปดสิบบาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้ ไม่ทราบชื่อเป็น เท้าจันทชนหรือเปล่าครับสองต้นนะครับในกระถางนะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยๆครับนี่ เหลืองพระนารายณ์นะครับแต่อันนี้น่าจะเท้าจันทชนหรือเปล่าครับ มีสองต้นในกระถางเดียวกันนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ก็ศูนย์ แปด สี่ครับเก้า เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปดนะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับยังไงวันนี้ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ